สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เอม สรรเพชญ์ นักเรียนนอก แต่ติดดินใช้ชีวิตสุดเรียบง่าย หล่อมีความคิด ใช้ชีวิตสมถะ เอม สรรเพชญ์ ลูกดู๋สัญญา เอม สรรเพชญ์เป็นทายาทสัญญาคุณากร ตอนมาเรียนแรกๆ รู้สึกคิดถึงบ้าน ครอบครัว เพื่อนๆ มหาวิทยาลัย อยู่บนเขาในเมืองลอสแอนเจลิส อากาศดีมาก ผมเลือกเรียนที่นี่ เพราะเคยมาเรียนซัมเมอร์แล้วชอบ การใช้ชีวิตที่นี่ทำให้ผมได้เป็นตัวของตัวเอง ทำทุกอย่างเอง เช่น เลือกคลาสเรียนเอง จะกินข้าวเวลาไหน กินอะไร จะออกไป hang out กับเพื่อนตอนไหน ใช้เงินอย่างไร คุณพ่อไม่ได้กำหนดเงินให้ใช้แต่ละเดือน เพราะเชื่อใจว่าผมไม่ฟุ่มเฟือย ช่วงแรกยังบริหารเวลาได้ไม่ดี นอนดึก ตื่นสาย กินข้าวไม่ตรงเวลา แต่พออยู่ไปเรื่อยๆ ทุกอย่างก็เริ่มเป็นระบบขึ้น ตื่นมาทานมื้อเช้าไปเรียนหนังสือ กลับมาทบทวนสิ่งที่เรียนไปแล้ว ผมชอบใช้ชีวิตเรียบง่าย ไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอะไร เคยเดินทางไปซานฟรานซิสโก มีเงินติดตัวไป 500 ดอล พ่อแม่รู้ว่าผมมีแค่นี้ เตรียมจะโอนมาเพิ่มให้ จึงบอกไปว่ายังเหลืออีก 300 ดอล และกำลังจะกลับแล้ว ผมน่าจะได้นิสัยนี้มาจากคุณพ่อ เพราะถูกสอนบ่อยๆว่าให้รู้จักประหยัด เวลาจะซื้ออะไรสักชิ้น ผมจึงมักจะคิดเป็นของที่เรามีหรือยัง และที่จะซื้อใหม่ ดีกว่าที่มีอยู่หรือเปล่า หรือมันแพงกว่าที่เราซื้อได้หรือเปล่า ถ้าผ่านหมดทุกข้อก็ซื้อได้ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยผ่าน เพราะผมมักจะมีแล้ว หรือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ อะไรยังใช้ได้ดี ก็ใช้ไป ไม่ค่อยสนใจว่าเป็นแบรนด์อะไร ตอนอยู่ high school ผมยังใช้โทรศัพท์โนเกียเครื่องละ 900 บาทอยู่เลย คุณแม่เพิ่งเปลี่ยนเป็น iPhone ให้เมื่อวันเกิดที่ผ่านมา เมื่อก่อนผมตัวเล็ก ตอนเรียนเกรด 1 2 ถูกเพื่อนที่โรงเรียนอินเตอร์แกล้ง ด้วยความที่ตอนนั้นผมไม่ถนัดภาษาอังกฤษจำได้ว่าเวลาเขาพูดอะไรแล้ว ผมตอบกลับเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้ เขาเห็นผมไม่ตอบ ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นอีก พอเริ่มเรียนเกรด 6 จึงออกกำลัง ส่วนกีฬา MMA สมัครเล่น ผมอยากพิสูจน์สิ่งที่ชอบ และซ้อมมาตลอดจึงลงแข่งขัน ทั้งที่แม่ไม่อยากให้แข่ง จนผมชนะคู่แข่งที่เป็นลูกครูสอนได้รางวัลชนะเลิศสมัครเล่น ปี 2018 แม่บอกว่าพอขึ้นเวทีแล้ว The show must go on ขึ้นไปแล้วก็ต้องให้ชนะ พร้อมกับสอนผมว่า การเอาชนะคนอื่นไม่ยากหรอก แต่เอาชนะตัวเองยากกว่า แม่เลยไม่ค่อยอยากให้ผมเล่นกีฬาชนิดนี้ แต่ถ้ามีการจัดแข่งขันอีก ผมก็อยากลองลงแข่งอีกครั้ง ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2556 ต้องบอกเลยว่าสุภาพบุรุษจุฑาเทพ แต่สำหรับดวงใจเทวพรหมภาคต่อของสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ซึ่งจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวของเหล่าบรรดาลูกชายของห้าคุณชายจุฑาเทพ ได้แก่ละออจันทร์ ขวัญฤทัย ใจพิสุทธิ์ ดุจอัปสร พรชีวัน และข่าวลือต่างๆออกมา จนไม่รู้ว่าสรุปแล้วว่า ดวงใจเทวพรหมจะได้ฤกษ์เปิดกล้องเมื่อไหร่ เพราะถ้านับกันเอาจริงๆ นี่ก็เลื่อนมาเกือบจะ3 ปีแล้ว จนล่าสุดมีโผออกมาแล้วว่าห้าคุณชายจากวังเทวพรหมนั้นคือใคร เพราะเริ่มเล็ดลอดออกมาทีละคน เริ่มจากกัฟคณาวุฒิ ไตรพิพัฒนพงศ์ เพราะต้องเป็นเรื่องแรกในการเปิดละครชุดเรื่องนี้ ตามมาติดๆก็คือกองทัพพีค เอม สรรเพชญ์ คุณากร ลูกชายดูสัญญา รวมไปถึงนักแสดงหน้าใหม่ป้ายแดง ลูกครึ่งเบาๆ อย่างไมกี้ ไม้ปณิธาน และปิดด้วยคนสุดท้ายก็เพิ่งเซ็นสัญญาเข้าสังกัดอย่างช่อง 3 อย่างเป็นทางการ 9 นพเก้า เดชาพัฒนาคุณ แม้จะวางตัวเรียบร้อยแล้วก็ตาม มีกำหนดการเปิดกล้องเสร็จสรรพ แต่ก็มีอันต้องสะดุดอยู่ตลอดเวลา เพราะล่าสุดหนึ่งในลูกคุณชายอย่างเอม สรรเพชญ์ ก็ได้ถอนตัวออกจากซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งทำให้ผู้จัดอย่างนกฉัตรชัยและช่อง 3 ต้องประกาศแคสนักแสดงคนใหม่แบบกระทันหันไปในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา และรายชื่อดูเหมือนจะมาวินก็อาจจะเป็นปาริศทิมทอง ที่แม้จะออกมาแค่ตอนเดียวแล้วตายเลยในเรื่องสร้อยสบันงา แต่ก็กระแสมาแรงอยู่ จึงติดอยู่1 ใน 5 ที่ถูกเรียกไปแคสในวันนั้น เท่านั้นยังไม่หมดในละครชุดเรื่องนี้ ยังได้มีการวางตัวตัวละครลับคล้ายๆจะเหมือนว่าจะเป็นการสร้าง character ขึ้นมาใหม่ หรือยังไงไม่รู้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก dailylifeexpress.com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ